สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญสตางค์รู5สตางค์เนื้อนิกเกิล พ.ศ. 2462 เป็นเหรียญชนิดราคา5สตางค์ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ผลิตใช้4รัชกาล ได้แก่สมัยร.5 ร.6 ร.7 และร.8 เหรียญมีตราอุณาโลม พระแสงจักร รัชกาลที่6 ด้านหน้ารอบรูกลางเป็นรูปอุณาโลม มีอักษรคำว่าสยามรัฐอยู่ด้านซ้าย อักษรคำว่าสตางค์อยู่ด้านขวา มีเลขไทยบอกราคาอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านหลัง รอบรูกลางเป็นรูปจักรทักษิณาวัตร มีศักราชบอกปีที่ผลิต อยู่ชิดด้านบนรูกลาง มีลายต่อจนรอบรูกลางวันนี้ก็พามาชมเหรียญ5สตางค์รูเนื้อนิกเกิล ตาอุณาโลมพระแสงจักรรัชกาลที่6 ปี 2462 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ